ครับนี่ก็เป็นอาหารนะครับเมื่อคืนนะครับผมที่ไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวเช้านี้ควานก็จะเอาไปให้คุณยายนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่
ทุ่งนา
ทุ่งนานะครับนี่จะพาคุณยายไปกินเด้อครับผม
หนูอยากไปดูคุณ
ครับผมนี่ก็มาถึง <laughs> ที่คุณยายอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคุณยายอยู่อย่างไรเนาะนี่เนาะนะครับ2 คืนแล้วครับ มีอากอไผ่มีอะไรให้กิน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ครับผมนี่นะที่คุณยายอยู่นะครับผม มีสระน้ำนะครับนี่มีสระส่วนตัวนะครับผมนี่ นายก็เป็นตื่นๆอยู่นะครับเห็นควานโก้มาวิ่งลงน้ำนะครับ เห็นควานโก้มาวิ่งลงน้ำสงสัยอยากจะไป กลับบ้านหรือเปล่า <laughs> นะครับ <coughs> นี่ คุณยายของเรามานอนนาแล้วนะครับผมนี่ ป่ายูคา ไม่มี เดี๋ยวเราจะไปเอาอาหารนะครับเมื่อคืนนี้นะครับมาให้คุณยายเนาะนะครับให้คุณยายได้กินนะครับผม เดี๋ยวเราไปแบกมาก่อนนะครับคุณแม่จ๋า จะได้ กลับไปทำภารกิจอื่นต่อไปนะครับ นะครับนี่อาหารเราก็เอามาแล้วนะครับนี่1 ถุงปุ๋ยนะครับเดี๋ยวเราจะป้อนกล้วยก่อนนะครับคุณแม่จ๋านี่กล้วยนะครับ เอายาย ไม่ต้องกลัวนะ เอาสวัสดีสวยก่อนสวัสดีสวยก่อนเลย สวยขาอ่อนๆสิขาอ่อนๆหน่อยสิมาสวัสดีสวย สวย ครับกล้วยเอาไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเทเลยนะครับผม ให้คุณยายได้กินนะครับอาหารที่แม่ๆได้ ออเดอร์มานะครับถอย ถอยลูกถอย เอ๊บ ครับผม ครับ เมื่อคืนก็ ว่าจะเอามานะครับเผื่อไม่กล้ามาครับมันดึกแล้วนะครับผมก็เลย เอาเป็นตอนเช้าก็แล้วกันนะครับนี่มีกล้วยมีสับปะรดมีแตงกวามีอ้อยนะครับนะ ให้คุณยายได้กินครับวันนี้ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมาไลฟ์ที่นี่สัก หนึ่งรอบนะครับให้คุณยายได้กินก่อนนะครับวันนี้ สัก 10-20 ตะกร้านะครับ แล้วก็จะเข้าไปไลฟ์ กับน้องรุ่งเรืองอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะครับ นี่ วันนี้ก็ ทำให้คุณยายได้กินนะครับ เมื่อ น้องรุ่งเรืองนะครับมีการไม่เครียดแล้วนะครับควานโก้ก็จะเอาคุณยายกลับไปอยู่ที่บ้านนะครับหลังเก่านะครับผม ซึ่งมีพื้นที่อยู่ข้างในนะครับได้แค่เชือกเดียวนะครับ เราก็จะเอาคุณยายไว้ตรงนั้นก่อนนะครับนะเมื่อคลอดแล้วอะไรแล้วนะครับก็จะพาคุณยายกลับไป หาน้องรุ่งเรืองนั่นแหละครับนี่ ครับไปเซิร์ฟดูว่า จะจำกันได้ไหม <laughs> นะครับ วันนี้ก็ คุณยายก็ได้กินแล้วนะครับคุณแม่จ๋าก็มีหลายคนหลายท่านเป็นห่วงเนาะนะครับว่าคุณยายจะได้กินไหม ก็ได้กินแล้วนะครับนี่ควานโก้ก็ ทำทุกวิถีทางนะครับนี่กับสองสาวของเรานะครับที่จะได้กินนะครับผม นะครับ คนก็จะอดบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับช้างก็ได้กินตามถ้าไลก็ต้องได้กินนะครับผมถ้าไม่ไลก็ต้องหาอย่างอื่นให้กินนะครับ นี่นะครับ ก็กราบขอบคุณแม่แม่ FC ใจดีทุกคนทุกท่านเด้อครับยังไงก็ เห็นอกเห็นใจนะครับสาวบ้านทุ่งบ้านป่าด้วยนะครับผมนะครับนี่ สองสาวบ้านทุ่งนะครับ กลางสองสาวทุ่งกุลาว่าอย่างนั้นนะครับผมนี่นะครับนี่ได้กินสับปะรดด้วยนะครับมีลูกสับปะรดด้วยนะครับ สับปะรดนี่ก็ออเดอร์มาพร้อม ต้นนะครับประมาณ 1,000 คะแนนนะครับควานโก้ก็สั่งให้เขาเก็บมานะครับ ให้เขาชั่งมาเลยนะครับผม นะครับชั่งมาเลยนะครับควานโก้ก็ได้มอบคะแนนไปนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับต้นนะครับออเดอร์ต่างหากนะครับผม ครับผมเดี๋ยวควานโก้จะไปเอา ต้นสับปะรดลงนะครับผมเพื่อให้คุณยายได้กินกันนะครับ มีกินเสร็จก็ลงสระนะครับ มีสปานะครับเรียกว่าสปาในตัวนะครับนี่ เสร็จก็ลงสระเลยนะครับ นี่ร้อนก็ อาบน้ำอาบท่านะครับนี่ เดี๋ยวเราไปลงสับปะรดไว้ให้คุณยายก่อนนะครับผม ไปกันนะคุณยาย คุณยายเอ้ยไปกันเด้อ เดี๋ยวไปดูน้องก่อนนะครับ นี่ครับผม ถ้า เห็นแล้วเกิดความเมตตาสงสารก็ เข้ามาช่วยอุดหนุนนะครับเข้ามาช่วยอุดหนุนอาหารเด้อคุณแม่จ๋านะครับ อย่าให้ควานโก้รอนานหลายเด้อนะครับ แต่ละไลฟ์ก็ เกือบ2 ชั่วโมงโอ้5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงนะครับเมื่อคืนนี้ก็6 ชั่วโมงนะครับผมนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาอาหารให้คุณยายนะครับผม วันนี้ไม่แน่อาจจะมาไลฟ์กันตอนเที่ยงๆนะครับให้คุณยายนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ เดี๋ยวกลับไปดูน้องกันนะครับ ครับผมนี่ก็กลับมากับน้องรุ่งเรืองเช่นเคยครับผม วิ่งไปวิ่งมานะครับ <coughs> ดูอึนะครับนี่เป็นก้อนแล้วนะครับคุณแม่จ๋า เป็นก้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> นี่ก็แผนกหาอาหารก็หาแต่เช้าเลยนะครับผม นะครับคุณพ่อตานะครับ ท่านก็เป็นห่วงอยากให้ช้างท่านได้กินนะครับ ท่านก็ยังไม่กล้าจับนะครับถ้าจับได้เมื่อไหร่นะก็ สบายแล้วควานโก้ นะครับอาหารไม่ต้องอดอยากนะครับผม นี่เลยครับผม ครับผมวันนี้ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณแม่จ๋ายังไงก็เข้ามา กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะครับผมยอด sub ก็ขึ้นมาวันละท่านสองท่านครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนี่ เข้ามาอุดหนุนอาหารให้น้องด้วยนะครับกับคุณยายนะครับการโก้ก็จะแบ่งไปอย่างเช่นที่ทำอยู่นี้ทุกวันนะครับผมนะครับวันนี้ควานโก้ก็ต้องไปทำภารกิจอื่นต่อนะครับไปตัดหญ้าตัดข้าวกันก่อนนะครับสวัสดีครับผม